ผู้ชายไม่ได้เสพติดผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิงสวย แต่เขาเสพติดความรู้สึกของเขา เวลาที่อยู่กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงส่วนใหญ่อะชอบเข้าใจผิด ว่าผู้ชายคนหนึ่งจะเสพติดเรา เพราะเราต้องสวยตามสเปคเขา สูงได้สเปคเขา ผิวได้แบบเขา หรือการแต่งตัวมันจะต้องโดนเขาไปหมด อันนี้เป็นความเข้าใจถูกสำหรับกรณีที่คุณอยากให้ผู้ชายชอบและมอง
ครับ
ได้แค่นี้เองนะ
อืม
ที่สวยหยาดเยิ้มแค่ไหน มองไปเรื่อยๆ เบื่อ มองไปเรื่อยๆ ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนการแต่งกาย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันก็ซ้ำซากแล้วมันก็เบื่ออีก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำให้ผู้ชายชอบ และแบบอยากมองเรา พี่บอกเลยเหนื่อย
ครับ
ลงทุนเยอะด้วย เราต้องผ่านมือหมอเยอะ
อืม เสียหาย
<laughs> เออ เพื่อที่จะแบบได้แค่อะไร มอง คุณเป็นผู้หญิงแบบไหน
ครับ
มากกว่า
อืม
และอีผู้หญิงแบบคุณที่มันไม่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมใดๆเลยเนี่ยค่ะ มันกินเข้าไปในใจชายแค่ไหน ถ้าเราไปให้ความสำคัญกับเสื้อผ้าหน้าผมและการแต่งกาย
อืม
มากจนเกินไป เราก็จะไม่ได้มามองในสิ่งที่มันเป็นคุณค่าภายใน
ครับ
ที่มันมีคุณค่าระยะยาวกับหัวใจผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
เคยไหมล่ะ ที่แบบอาจจะเจอคุณยายสักคนหนึ่ง ยายก็แต่งตัวธรรมดา หน้ายายก็ไม่ได้แต่ง นั่งคุยสั้นๆนะ แป๊บเดียว ทำไมวะ ไม่อยาก ไม่อยากลุกไปไหนอะ เคยเป็นไหม ทั้งที่ก็มีเรื่องต้องไปทำนะ
อือฮึ
แต่ก็แบบเดี๋ยวก่อนได้อะคำว่าเดี๋ยวก่อนก็เรื่องอื่นเกิดขึ้นได้
ครับ
แต่อยาก อยากนั่งคุยกับคุณยายคนนี้
อืม
แล้วยิ่งคุยอะ ยิ่งมองยิ่งสวย
ใช่
เคยเป็นปะ
เคยครับมันรู้สึกสบายใจจริงๆมันได้ทำในแบบที่เราอยากได้ทำแล้วมันไม่มีคนมาว่ามาอะไรเราเลยใช้คำว่าถูกคออะครับคุยกันรู้เรื่องอะไรแบบ
อืม เออ เออ เนาะ แล้วมันก็เกิดความรู้สึกลึกๆในใจ
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าตกลงเขาทำอะไรให้เรา
อืมใช่
อธิบายไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็อยากได้ความรู้สึกแบบเนี้ยตลอดเวลา
อืม
ห่างไกลไปนิดนึงก็รู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันหายไปไหนวะ
ครับ
ต้องกลับมาเติมเต็มอีก วันนี้เราจัดสัดส่วนให้มันสมดุลแค่ไหน ถ้าเกิดคุณจัดสัดส่วนเยอะไปทางปัจจัยภายนอก ก็ขอให้รับรู้ว่าสิ่งที่มันจะต้องแลกมาคือเงิน
ครับ
และความพยายามมันยิ่งยวด
ครับ
อืม แล้วมันก็จะได้ผลสั้นๆ
อืม
แล้วมันก็ จะหมดไป
อืม
เพราะว่าผู้หญิงสวยมีเยอะแยะ
ครับ
เด็กสาวๆเกิดขึ้นมาใหม่ โตขึ้นใหม่ มีเยอะแยะ
อืม
แต่ถ้าคุณบอกว่ามันมีอีกด้านหนึ่งที่มันไม่ต้องใช้เงิน มันไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะขนาดนั้น แล้วมันได้ผลระยะยาว แล้วมันอยู่กับเราไปตลอด
ครับ
แล้วมันไม่ทางเหมือนใคร แล้วไม่มีใครเหมือน มาพัฒนาสิ่งที่มันอยู่ภายในเราดีกว่า
อืม
และสิ่งที่อยู่ภายในเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผู้ชายคนหนึ่งจะเสพติดเรานะ แต่จะเป็นคนทุกคนที่มีโอกาสได้พบเจอ รู้จักกับเรา มีปฏิสัมพันธ์กับเราแค่เพียงสั้นๆ
อืม ครับ
เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะจากเราไปเลย พี่ว่าพวกเราเลือกกันได้ ว่าจะเป็นผู้หญิง ที่เดินมาสวยสะพรั่งหัวจรดเท้า แต่คุยด้วยได้ ห้าถึงสิบ นาที ก็รู้สึกว่ามีธุระต้องไปทำ
อืม
แล้วก็ต้องขอตัวจากเธอไป หรือเราจะเลือก เป็นผู้หญิงที่เดินมาอาจจะไม่ได้สวยสะพรั่ง อาจจะไม่ได้สะดุดตาเท่าใครๆเขา แต่หากคุยด้วยกับฉัน แม้เพียงสัก สองสาม นาที คุณจะรู้สึกว่าไม่อยากจะจากไป แม้เพียงสักครั้งเดียว เลือกแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ เพราะผลลัพธ์เป็นของผู้ที่เลือกเสมอ